สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดาวมาทำบุญวันเกิดถวายสังฆทานที่วัด uttamayanmuni ซึ่งวัดที่นี่สร้างตั้งแต่พศสองห้าศูนย์หกนะคะ นานมาก อันนี้ที่สิงคโปร์นะคะ ก็สร้างนานมาก วัดที่นี่ก็มีบริเวณวัดที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์นะคะ ที่อื่นก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ที่นี่ใหญ่มาก ก็มีตึกรามบ้านช่องล้อมรอบเหมือนกันนะคะ ซึ่งท่าน ท่านเจ้าอาวาสวัดที่นี่รูปแรกก็มรณภาพไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีองค์ใหม่ที่อยู่ที่นี่นะคะ แม่ดาวจะถ่ายรอบๆบริเวณวัดนะคะ ก็เป็นวัดไทยก็ที่ใหญ่ ที่นี่ก็มาก็ต้องต้องใส่หน้ากาก เข้าวัดก็ต้องใส่หน้ากากเหมือนกันนะคะ ที่นี่ก็มีพระเจดีย์อยู่ที่ข้างบน ข้างบนนี้ อันนี้ก็เป็นวิหารนะคะ สำหรับที่เราจะมาสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตึกนี้ก็เป็นสำหรับคนสิงคโปร์ที่จะมาสวดมนต์ข้างในนะคะ มองเข้าไปข้างในก็สวย แต่กลางคืนนะสวยค่ะ ข้างในโบสถ์ตอนนี้ก็รถมารับกลับบ้านแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้ว มีพระอยู่ประมาณสามรูป ตรงนี้ก็เป็นพระปิดตา แม่ธรณีบีบมวยผม แล้วก็พระนางกวักนะ ถ้าถ่ายอยู่ไกลๆอย่างนี้ก็สวยค่ะ เป็นวิ อ่า วิหารที่สวยที่สุดในสิงคโปร์นะคะ โอเคค่ะ รถมาแล้วค่ะ ได้ของขวัญวันเกิดของสวยๆงามๆ จากครอบครัวค่ะ จากลูกสาว จากพ่อของลูก ได้นาฬิกา ได้สายนาฬิกา แล้วก็ได้ซองอั่งเปาด้วย Thank you very much เชื่อเชื่อนี้ขอบคุณมากค่ะ นาฬิกาถ้าเปิดหน้าปัดก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ยี่ห้อของ Apple สวยมาก อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะคะ เป็นสายสีตะกั่วสีเงิน
โอ้ โอ้โอ้
ใส่ได้พอดี ใส่ยากเหมือนกัน
อ๋อ
อืม ได้แล้ว
อุ้ยรวม
มันหลวมไปหลวมไปงี้ก็ต้องเอาออก
เอาออกยังไงอะ
เอาออกได้
ไม่เป็น
อืม เอาออกได้แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดเอาเข็มเข็มมาเจาะ เจาะมันจะมีรูให้เราเจาะได้
อ๋อ
อืม โอเคค่ะ สวยแล้วค่ะ